สวัสดีครับ เจอเจอกันกับผมอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม วันนี้ มาดูตัวเจ้า ไอ้ที่ผมต่อได้ ต้นไม้นะครับพี่น้อง เจ้า ผมเรียกว่าเจ้าสุขโตแล้วกันนะครับเพราะว่าสำเนียงมันเรียกสุขโต นะครับพี่น้อง มาดูตัวนะครับ เออทำไมมันสั่นตึ๊ดๆแบบนั้น นะครับ เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้อง จมูกนี่เปิดเลยนะครับ จมูกนี่เปิดเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ดูตัวตนนะครับผมมาร์คใส่ปลอกขาเอาไว้ นะครับ เป็นนกตัวไม่ใหญ่ เท่าตัวของลุงรัฐได้นะครับเป็นนกตัวไม่ใหญ่ เป็นนกลายสนับปีก โอ้โหสั่นดึกๆเลยครับพี่น้อง ลายสนับปีกเนี่ยเป็น ใบขี้เหล็กนะครับลายใหญ่เอ้ยนกสั่นดึกๆหนาวเดือนห้าหรือเปล่า นะครับกลัวหรือเปล่านะครับ เอ๊ะหัวไปโดนอะไรจิกกันหรือเปล่าเนาะนะครับ ขี้ใส่กันแล้ว สงสัยจะตกใจอะไรหรือเปล่า ตกคอนลงมาเลย นะครับ นกตัวนี้ยืนเตี้ยครับพี่น้อง ยืนเตี้ยมากนะครับ นกใหม่ผมเอาใส่กรงรวมไว้ให้มัน กินอาหารเป็นนะครับ เพราะว่า ถ้าตัวไหนกินอาหารไม่เป็นเดี๋ยว ตายนะครับพี่น้องให้มีนก พี่เลี้ยงในกรงรวมก่อน นะครับ นกพี่เลี้ยงก็คือนกที่ตัวมันอยู่อยู่ในกรงรวม ก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ก็เห็นกันกินอาหารมันก็ กินตามเขา นะครับ ก็กินตามเขา เอา อืม นะครับ นกตัวผมออกมาจากลุงรัฐขันครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ขันเสียงเล็กของ ตัวมาจากลุงรัตครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ตัวมาจากลุงรัตตัวที่ ผมต่อได้เฉลยเจ้าแวงใหญ่ผมเปลี่ยนกรงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายนกไป เฉลยที่ผมชำชำไว้ให้ชมวันหน้านะครับผม วันนี้มาดูตัวตนเจ้านี่ก่อนนะครับ มาดูตัวตนเจ้า สุขโตตัวนี้ก่อนนะครับนะครับ เป็นนกอกใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นนกอกใหญ่ นะครับนี่นะครับที่ว่าผมว่านก นกเสียงใหญ่นะครับ รูจมูกมันจะ เปิดแบบนี้นะครับผม ขี้ใส่กันตัวนี้ลงมาอยู่ด้านล่าง นะครับหัวไปโดนอะไรเนาะจิกกันหรือตกใจหรืออะไรหรือเปล่า นกตัวนี้จะเป็น จะเป็นนกเป็นสี สีเทานะครับพี่น้องเป็นนกออกสีเทาหน่อย นะครับเป็นนกตัวไม่ไม่ค่อยใหญ่แต่เป็นทรงหัวปลี นะครับเป็นทรงหัวปลี นะครับเป็นทรงหัวปลี ลายสนับปีกแบบ ใบขี้เหล็กนะครับแต่ปลายแหลมหน่อยนะครับอาจจะ เป็นนกที่ เลี้ยงยากหน่อยแล้วกันนะครับเพราะปลายสนับปีกไม่มน นะครับแต่ นะครับแต่แต่นี้ก็คือ ฟังเสียงได้เลยนะครับผม ฟังเสียงได้เลย นะครับคือคัดเสียงมาจากป่าได้เลยนะครับ ส่วนลายคอนี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากไม่เหมือนของ ตลัดของตลัดนี่มีขน หนวดแมวนะครับมีขนหนวดแมวขนเส้นแมว นะครับ แข้งขาก็ ใหญ่อยู่นะครับแข้งขานี่ใหญ่อยู่แต่ว่าก็ คือนก อาจจะยังไม่กินข้าวเต็มที่นะครับอาจจะไม่กินข้าวเต็มที่แต่ยืนเตี้ยนะครับ นกยืนเตี้ยนะครับนกตัวนี้ ตกคอนลงมาเลยเมื่อก่อนก็นอนอยู่บนคอนนะครับ นะครับ ไถ่ในกรงเฉลยนะครับนี่มีอยู่ห้าตัวนะพี่น้อง นะครับ ก็มีวันนั้นก็ได้หลิวเฟืองมาตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่แหละครับสุขโตนี่แหละ นะครับ เสียงกลางไปใหญ่ นะครับดูรูจมูกนะครับพี่น้องดูรูจมูก ดูตานะครับ ลายคอ แต่คารมเนี่ยวันนั้นคารม ออกไม่ออกไม่เต็มที่นะครับแต่ว่า มีสุขโตเจ้าพุทโธนะครับ สำเนียง ที่ผมนั่งฟังนั่งแอบดู นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับพี่น้องตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็นกน่าจะอ่อนกว่าถ้าเปรียบเทียบกับนกตัวที่ผมไป ถ่ายเฉลยของรัฐก็ ก็ตัว นะครับตัวไม่ ตัวไม่ใหญ่แล้วก็อายุไม่ไม่น่าจะเยอะ เท่าของรัฐนะครับ แต่หลักๆก็คือเสียงเนี่ยได้เลยแหละครับพี่น้องเสียงนี่ เสียงเนี่ยได้เลยนะครับเสียงเนี่ยได้เลย กับที่ ฟัง ในป่านะครับเสียงกลางไปใหญ่ นะครับเสียงกลางไปใหญ่ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวหากรงก่อน เดี๋ยวคัดขึ้นนะครับเดี๋ยวคัดขึ้น เดี๋ยวคัดขึ้น ใส่ กรงไว้นะครับเพื่อ ปีกายนี้ผมเอานกใหม่ กลับบ้านไปเยอะนะครับกลับบ้านไปเยอะก็อยู่บ้านนอกนะครับให้หลานให้ เยอะหลายตัวนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผมนกเจ้า สุขโตหรือเจ้าพุทโธที่ผมต่อได้ในอาทิตย์ที่แล้ว นะครับ น่าจะเลี้ยงง่ายนะครับน่าจะเลี้ยงง่ายหน่อยนกตัวนี้ถ้าสีแบบนี้แต่ลายสนับปีกอาจจะ ปลายอาจจะแหลมหน่อยนะครับแต่ถี่อยู่นะครับลายสนับปีกถี่อยู่ มดง่ามก็ปะปลายนะครับถือว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนลายคอนี่ นะครับลายคอ ขนหนวดแมวก็ไม่มีนะครับ ขนหนวดแมวไม่มี เป็นนกทรงปรีนะครับเป็นนกทรงปรีเดี๋ยวให้กินอาหาร กว่านี้ก่อนให้ จัดขนดีๆกว่านี้ก่อนนะครับ ก็ทีนี้พี่น้องมาดูเจ้าเจ้าหลิวเฟือง นะครับอีกเจ้าหลิวเฟืองตัวหนึ่งแล้วเป็นนกตัวเล็กนะครับเจ้าหลิวเฟืองนี่ ตัวนี้ นกขี้ใส่กัน กรงรวมมันเล็กนกขี้ใส่กันนะครับเจ้าหลิวเฟืองนี่สนับปีกเป็น ลายมะขามนะครับ สนับปีกเป็นลายมะขาม ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับอาจจะ นกอยู่เป็นนกที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับไอตัวนี้เพราะว่าเสียงมันเสียงเล็ก กัดกัดเลยนะครับเสียงเล็กกัดกัดเลย ลายสนับปีกเป็นลายมะขามนะครับลายถี่พี่น้องครับผมลายถี่ลายเล็ก นะครับ เป็นนกเสียงหองเสียงเล็กหองเลยนะครับเข้ามาสู้ เข้ามาสู้ปั๊บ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 แล้วก็ เข้าตีเลย นะครับส่วนคารมอะไรก็ ก็ไม่รู้นะครับนี่ที่นี่ตัวนี้นะครับคารมยังไม่ปล่อยปีกกอดดี นะครับปีกกอดดี ไอ ไอเหลียวเฟือง แล้วกันนะครับไอเหลียวเฟือง นะครับนี่ครับ ที่ผมว่าสนับปีกเม็ดมะขามนะครับก็คือมันจะลายเล็กๆนะครับลายเล็กๆมนๆกลมๆนะครับอาจจะนะครับอาจจะมีกรงอาจจะนำขึ้นไว้นะครับ อาจจะมีกรงนำขึ้นไว้นะครับเพื่อ ดู นกมัน นกเสียงเล็กถ้าเสียงเล็กแล้วมันมันจะได้ความที่ ได้ความที่เร็วนะครับพี่น้องได้ความที่เร็วแล้วก็จัดจ้านด้วย นะครับลองลองหลากหลายนะครับแต่ปกติแล้วผมผมเป็นคน ผมเป็นคนชอบนกเสียงกลางบน นะครับเป็นคนชอบนกเสียงกลางบนเสียงกลางไปใหญ่ นะครับ นะครับโอ้ สุขโต โอ้ กินอาหารดีๆจะได้อ้วนๆ ครับ ตัวสวยอยู่นะครับตัวสวยอยู่ ตัวสวยอยู่ นะครับตัวสวยอยู่แต่ว่าให้มัน กินอาหารในกรงรวมดีๆก่อนนะครับให้มันจัดคงจัดขนอะไรที่ ดีๆก่อน สงสัยจะตกใจนะครับตกคอนลงมาเลย ตกใจหนูหรือเปล่านะครับหนูมากวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือนกยังกินอาหารยังไม่เป็นนะครับต้องคอยให้มีพี่เลี้ยงก่อน นะครับพี่เลี้ยงในกรงรวมพากินอาหารก่อน เพื่อมันจะได้ไม่ตายนะครับพูดตรงๆว่าเผื่อจะได้ไม่ตาย นะครับประมาณนี้นะครับดูตัวตนเจ้า สุขโต แล้วกันนะครับ นี่แหละ นะครับนกเฉลย นะครับต่อได้ก็ตามมาดูนะครับตามมาดูตามมาเช็ค หานกมาเลี้ยงครับพี่น้องถ้าตัวไหนไม่ ถูกหูเสียงไม่ถูกหูก็ปล่อยนะครับไม่เอา ครับผมไม่เอา นะครับไม่เอา อืม ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับตัวตนใช้ได้อยู่ แต่ คือนกใหม่นะครับนกใหม่ปีกก็ตกตกหน่อยนะครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ให้ ห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับผม ให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกันความสวยงามแต่ตัวที่ของรัฐโอ้สวยสวยจริงครับนกตัวนั้นสวยจริงตัวใหญ่ ปีกกอดอกใหญ่นะครับตัวนี้ปีกตกหน่อย นะครับ แต่เสียงเนี่ยแน่นอนนะครับพี่น้องดู ถ้ารูจมูกเปิดเปิดกับเราได้ฟังได้นั่งฟังได้ มั่นใจอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคเสียงได้ นี่ก็ดูต้องมาดูตัวตน ที่มันอยู่ในกรงนะครับ อยู่ในกรงรวมลักษณะท่าทางมันเป็นยังไง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้องวันนี้มาดูเฉลยเจ้าสุขโตนะครับ อ่ะ ยังไงผมก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับผม ขอลาไปก่อนครับพี่น้องไปทำงานก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม